ครับ
พ่อสิบอก อย่าเขียนคิ้วอันซี่ขึ้นไปทางเทิง เฮ็ดลงมาจั่งซี้เด้อ มื้อนี้เด้อ เขียนคิ้วลงมาจั่งซี้เด้อ แล้วก็เฮ็ดดังเนาะ ดังมันคือหักลงไปคักแท้
มันอันนี้มันสวด
หน้าผากมันสวด สวดนี่ไปฉีดหรือว่ามันอ้วนมันเลยสวด
อ้วนมันเลยสวด
อ้วนมันก็สิออกซุหม่องปานนั้น
เอาอีหลี ผมบ่ได้สวด
โอ้ หน้าผากมันอ้วนออกอยู่ติ
แม่น
โอ้ บ่ามันออกแต่น้ำนมน้ำดากน้ำขา มันออกฮอดหน้าผากติ
ออกเบิดซุหม่อง
ทาครีมบ่หน้านั่นน่ะ
ทาอยู่
มันคือบ่เกลี้ยงออก
ตากแดด ตากแดด
มันคือบ่ มันคือบ่เกลี้ยงออก เอาครีมให้ทาเนี่ย ไปซื้อครีมเลย เดี๋ยวพ่อเอาเงินให้ เออ ให้งบ 500 ไปซื้อครีมมาทา
ว่าน่าจะเอาเงินไปทุกอย่างไปซื้อครีมทาหน้า
ไปซื้อครีมอันนี้ยังก่อ Oil of Olay เนี่ย ลองใส่เบิ่ง เคยใส่ไป
เคยใส่อยู่
เออ คันมันบ่ขาวออก พ่อหักค่าโตดิ
บ่เอาแล้วกัน